เซาเด้อไว้ผมยาวว่าซั่น อย่าหาทำ มีแต่คนไม่เห็นด้วย ปายไม่ไว้หรอกครับ นุกอยู่กับปายทุกวัน นุกจะรู้ว่าปายเขาจะเป็นคนที่ เหมือนที่หลายๆ คนเคยบอกว่าปายเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครบังคับ ปายไม่ชอบให้ใครบังคับจริงๆ ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เป็นสาวหล่อ ตัดผมสั้น ตัวหาเนี่ย
หิวข้าวเลย
ฝากบอกไปปายด้วยนะครับ ตอนนี้น้องหิวข้าวแล้วครับ คุณจะมาตอนไหนครับ ถ้าคุณไม่มาน้องเขาก็ไม่ได้กินข้าวนะเนี่ย รู้หรือเปล่า
ฮัลโหล มาแม่ มาแม่ กินข้าว เอากินข้าวใส่ว่าซั่น ป๊าด
ป๊าด เอามานี่สิ
อ๋อ
คุณรู้ไหมเนี่ยว่าเขารอกินข้าวเนี่ย โอ้ น้อยใจว่ะ น้อยใจว่ะ <coughs> ไม่ ผม คุณดูหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่แกะถุงเลยเนี่ย ปาย ผมน้อยใจจังเลย
หาเจ้าได้นี่
น้อยใจจังเลย ข้าวก็
น้อยใจในโชคชะตาน่ะบ่
น้อยใจมาก อุตส่าห์
ครับ
คุณแวะซื้อข้าวกล่องมา ก็มันก็ไม่เกี่ยวครับ คือพวกผมอุตส่าห์รอตั้งนานแล้วเนี่ย ว่าเขาจะมากินด้วย ผมก็อุตส่าห์บอกน้องว่าปายจะมากินด้วย อย่าเพิ่งเอาลง อย่าเพิ่งแกะใส่ถุง บักมาร์คมันก็สั่นหมดแล้ว มันหิวข้าวเนี่ย
แม่นๆ
น้อยใจว่ะ ฮัลโหล อะไร <laughs> ไม่เข้าใจอะไรนี้ ยังมาบอกสิเด้อ <laughs> ก็คุณขี่ เอาตรงนะ ผมเห็นคุณบิดรถออกไปปั๊บ ผมรีบเหยียบตามคุณแล้ว ผมไม่เห็นส้นคุณเลย คุณขับรถแรงจัง ก็ฝนตกนั่นแหละ ผมก็ว่าจะพาคุณไปกินข้าวนั่นแหละ ทีแรกนะ ซ้อมละครอะไร เรามันเสร็จแล้ว บักมาร์คก็ถามอยู่บนไอ้รถ ว่ากินข้าวกันไหน เลยย่านบ่ได้กินนำกัน ไม่อยู่ครับ ตอนนี้มีคุณโจ
คุณโจก็หายตัวแล้ว
คุณโอเขาสั่นหมดแล้วครับ เขาหิวข้าว เขาจะซักแล้วเนี่ย มันหิว เอาก็เอาไปบ้านกันไม่อยากมา น้อยใจ น้อยใจ
เอามาบ่นี่ จังได๋
ปายกินข้าวแล้ว ไอ้จริงๆ ปายก็ชวนเพื่อนนั่นแหละ มันชวนเพื่อนไปกินข้าว ก่อนที่จะมา ทีนี้มันซ้อมละครกันอยู่นะครับ เพื่อนซ้อมละครอยู่ พวกผมก็ซ้อมละคร ก็เลยซื้อเขามากินก่อน หิวข้าว หิวข้าว ไม่ แต่ทีแรกก็ว่าจะมานั่งเล่นนำกันนั่นแหละ เอากินจักหน่อย น่าสิมาจักหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงจะไป
เออ เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย เขามึงดู ไปอันบนอย่างในเฟซ
ไม่ฟังเหตุผลเลย
เออ เขาบอกว่าเราไม่ฟังเหตุผลอะไรเขาเลย ชวนไปกินข้าว ก่อนออกมากับไม่มีไผไปดิ พอซื้อข้าวกล่องมากิน กับมาว่าเฮาบ่ถ่าดิ
โอ้โห